โอ้นี่นะคะมาดูชมพู่ที่ห่อไว้ลูกใหญ่แล้ว ตอนนี้แพงมากเลยนะคะ กิโลละหลายบาทเลยล่ะ อันนี้เราก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะ จริงๆก็ปล่อยทิ้งให้กระแตกระรอกกระจ้อนกินเนาะ แต่ช่วงนี้ของแพงค่ะ เลยต้องห่อค่ะ เอาไว้กินเองนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าใครกำลังห่ออยู่ อ้าว นี่ไงคนช่วยห่อชมพู่ ย่าทำอะไร
ห่อชมพู่
อ๋อ ห่อชมพู่เหรอ
เออห่อชมพู่
ทำไมมันต้องห่ออ่ะ ไม่ห่อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ตัวแมลงมันกิน
อ๋อ ถ้าไม่ห่อปุ๊บแมลงมันจะกินใช่ไหม มันจะเจาะชอนชัยใช่ไหม
ใช่ แล้วผิวก็ไม่สวย
อ๋อ ถ้าห่อปุ๊บแล้วผิวสวยเหมือนกับ
ผิวสวย
อบเขาใช่ปะ
ใช่
เออเออดีดีดี แล้ว แล้วอันเนี้ยทำไมมันแบบน้ำเต็มถุงอะย่า
ไอ้นี่ไม่ได้เจาะตูด
อ๋อ ต้องเจาะตูดด้วยแบบนี้
ใช่ใช่ต้องเจาะตูด
นี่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 ทุกคน
นี่ต้องเจาะตูดเนี่ยเจาะตูด
เจาะเจาะแบบนี้ เฮ้ย แต่อันนี้ไม่เห็นมีลูกเลยอะอ๋อ มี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 นู่น
นี่ นี่
ถุงอย่างใหญ่ลูก ลูกจิ๊ดเดียวยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้นะ ก็ห่อแบบจริงๆจะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะย่ากระดาษก็ได้เนาะ แต่ว่า
กระดาษก็ได้
ถ้ากระดาษปุ๊บเนี่ย ถ้าฝนตกมันจะเปียก เพราะฉะนั้นใช้ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ เจาะรูเจาะก้นให้เขาด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีก จริงๆมันมีเยอะกว่านี้มาก แต่ว่าเรามาห่อช้าไปนิดนึงก็จะโดนกระแตกระจ้อนแทะนะคะ ลูกใหญ่สวยเลยแหละ ชมพู่ นี่สีชมพูนะ ชมพู่พลาสติกเราก็มีนะ
นี่มันมาดูนี่ไอ้ที่แบบไม่ห่อ
แบบไม่ห่อใช่ไหมอ่านี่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 
แบบไม่ห่อมาดู
อ่าเดี๋ยวดู แป๊บนะ แป๊บนะ ใจเย็นนะย่า นี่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 
ยังยังมาดู
อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ยังออกเขียวๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะชมพู อ่า มาแล้ว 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 ไหน ไหนย่า
นี่ที่ยังไม่ได้ห่อ
ไหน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 
นี่ยังไม่ได้ห่อเนี่ย
โอ้ ตรงนี้คือทุกคนมันดกมากเต็มเลยอะ
ยังไม่ได้ห่อ
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ห่อนะคะ บันไดไม่อยู่ บันไดไม่ว่าง
ไม่ได้ห่อแล้ว
ความสูงไม่พอ นี่นี่นี่ฝีมือย่านะคะ
นี่ห่อแล้วดู
ห่อแล้วก็แบบผิวสวยมาก
ผิวสวยมาก
สวยเนาะ ลูกนี้ลูกใหญ่อะ
สวย
นี่นี่ลูกใหญ่ทุกคน โอ้ยมองไม่เห็นอะ
ผิวสวย
ถุงบัง นี่ไง อุ้ย อันนี้ย่าใกล้จะกินได้แล้วลูกเนี้ย
ได้แล้ว
สวยสวย สวยมากเลย ดกมากเนาะย่าเนาะต้นเนี้ยแต่มันร่วงไปซะตอนช่วงที่อะไรนะ
ดกมาก
ฝนตกเนาะ
ฝนตก
โน่นข้างบนถ้าไม่ได้ห่อนะ เห็นไหมมันจะแหว่งแหว่งโอ้ยมองไม่เห็นอะเดี๋ยวไปไปเดินดูให้นะว่ามันจะเป็นแบบไหนที่แบบโดนแทะอะตัวกระแตกระจ้อนเนาะ แทะกิน
แทะ แทะกิน
ใช่ ส่องซิมีไหมที่โดนแทะ อยู่สูงมองไม่เห็น ย่าอันนี้อีกถุงนึง น้ำเต็มเลย น้ำเต็มถุงเลย ถึงไหมอะ
ไหน
เนี่ย
มันต้องบันไดก็รอบันไดอยู่
รอ มันจะต้องคงจะแบบแอ่นก่อนแน่เลยอะ <laughs> น้ำท่วม
เนี่ย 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 เห็นไหม ได้เลยนี่
นั่นไง นั่นไง เห็นไหม เห็นไหม
ห่อได้เลย
เดี๋ยวไปดูต่ำๆนะคะ เอาเวียนหัวกันนิดนึงนะทุกคน เดินไปเดินมาค่ะ นี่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 อุ้ยอันนี้อยู่ในถุง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอยู่ในถุง
สวย
นี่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 ก็มี
นี่ก็สวยนี่
ย่ารสชาติมันเป็นยังไง
กำลัง หวานหวานกรอบ
หวานกรอบเนาะหวานกรอบอร่อย
หวานกรอบ
จะกินสดก็ได้หรือว่าจะทำน้ำจิ้มก็ได้เนาะบางคนเขาก็จะแบบว่าจิ้มเกลือจิ้มพริก
จ้า ได้ได้ได้
อ่าพริกป่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะชอบแบบไหน นี่นี่ดอกดอกของเขา
เกลือพริกป่น
นี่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 
ได้มันได้ จะได้บันได
คืออร่อยอร่อยตรงที่ว่าเก็บสดๆจากต้นเนี่ยแหละค่ะ อาย่าจะทำอะไรอะ
ลองกระปีนดู
เอาจริงอะโอ้โห
จริง
ย่าสุดยอด ย่าจะปีนต้นแล้วนะคะตอนนี้ นี่นักปีนตัวยง วัยเจ็ดสิบยังปีนต้นฉิวเลย
เคยนากินจริงๆนะ
<laughs> ฮะ
ตัวแมลงกินเลยนี่
เหรอตัวแมลงกินเหรอ
กระรอกหรือกระจ้อนไม่รู้นี่กิน
เออ อุ้ยอันนู้นน่ะทำไมร่วงหมดเลยอะร่วงหมดถุงเลยอะอยู่ก้นถุงอะ
เพราะว่า ถุงไม่ได้เจาะตูดลืมลืมสูตร
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือว่าเราเราห่อแล้วทีนี้ห่อช้าเกินไปเนาะ คือมันโดนเหมือนแบบโดนแมลงเจาะอยู่แล้วอะ
ใช่
พอห่อไปปุ๊บมันก็เลยเน่าแล้วก็ร่วงเลย
ใช่ ใช่
นี่นะคะ ฝีมือ ฝีมือย่าล้วนๆนะคะ ถ้าเราจะได้กินเนี่ย ถ้าไม่ได้ย่าเราไม่ได้กินนะคะนี่
สวยๆเลยเว้ย
เออ